วิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮาพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ ก็สิเฮ็ดต้น ต้นผึ้งต้นนาคต้นนั่นเฮ็ดบุญเก็บกระดูกพี่น้องอ่ะนี่คือ ยังใช้ประเพณีแบบโบราณอยู่พี่น้องเอ้ยใช้ต้นกล้วยใช้ต้นหยังอยู่พี่น้อง
สบู่วูบว
นี่ล่ะ
วูบวาบอยู่ในกลางเงิน
อ่าก็ใช้แบบโบราณโบราณพี่น้องใช้แบบโบราณเฮา
ไป
ยังเฮ็ด ยังเฮ็ดอยู่แบบโบราณพี่น้องเอ้ย ต้นตอกต้นนั่น ต้นผึ้งพี่น้อง ยังใช้ต้นกล้วยก้านกล้วยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตบ้านๆเฮ็ดยังเฮ็ดแบบแบบโบราณบ่มีครับแบบนี้ครับ
อยู่ทางบ้านมันมีอยู่บ่ลำ เขาเอ็ดพระเจ้าเอ็ดไปเลย
ซื้อเอาเลยครับ
น่าจะนอ
สั่งเอาเลย
ทางมีอยู่สั่งเอาเลยไปเนาะ
แต่ก็ติดเอามาติดคือกันนี่ละแต่ว่าซื้อแบบสำเร็จ
สำเร็จมีอยู่เลย
แนวตั้งถ้วยตั้งจานน่ะนะสั้นว่างถ้วยวางจานเท่านี้นะซื้อมาแล้วก็มา มาติดกระดาษสีเอา ติดเพิงติดอย่างนี้ล่ะยังใช้โบราณอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหนุ่มหนุ่มกุ้มกะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดปราสาทผึ้งแบบโบราณเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นก็ยังรักษาวัฒนธรรมรักษาประเพณี
เขาเก็บแล้วไป
แบบโบราณไว้อยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้โน่น
ของชุมชนบ้านหนองมะกุ้มพี่น้องนี่เพิ่นก็ใช้ต้นกล้วยต้น ตอกมาเฮ็ดพี่น้อง คือสิบ่ได้ใช้แบบ ทั่วไปพี่น้อง อยู่นี่เพิ่นก็เอาต้นกล้วยมาเฮ็ดแบบยังรักษาวัฒนธรรมแบบโบราณไว้อยู่พี่น้องเอ้ยรักษาวัฒนธรรมประเพณีโบราณไว้ นี่ล่ะพี่น้อง
แล้วบ่ทางไปว่านี่
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็กำลังมาเฮ็ด
ต้องทางไป
เสียบผึ้งเสียบ เสียบผึ้งเสียบคูนช่วยกันพี่น้อง นี่คือหน้าตาปราสาทผึ้งของแบบโบราณพี่น้องนี่แหละเพิ่นก็กำลังตั้งขึ้นมาเพิ่นก็ใช้กาบกล้วยพี่น้อง นี่ คือเพิ่นยังใช้กาบกล้วยใช้ต้นกล้วยเฮ็ดอยู่เด้พี่น้องนี่ มันก็สิเป็นความสวยงามแบบโบราณโบราณบ้านเราพี่น้องนี่ล่ะ แต่แอดก็ก็กำลังสิเหลาหนามแท่งพี่น้องเอ้ย แนวเสียบแนวหยังก็ยังใช้ไม้ไผ่อยู่เด้พี่น้องเอ้ยก็สิมีตะปูผสมร่วมไปนำพี่น้องเอ้ยแต่ส่วนมากก็สิใช้เป็น เป็นไม้พี่น้องสิเป็นไม้ไผ่ไม้หยังยังใช้แบบโบราณโบราณอยู่พี่น้องเอา สิ่งที่มันหาบ่ได้ก็คือใช้ตะปูเข้ามาเสริมแทนพี่น้อง นี่ล่ะ เพิ่นก็กำลังซอยกันเฮ็ดพี่น้อง คนละไม้คนละไม้คนละมือครับผม นี่ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาซอยกันพี่น้อง นี่ล่ะ อ่าก็ติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่แอดก็กำลังเฮ็ดหัวหนามแทงว่าซั่นพี่น้องอ่ะเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดพี่น้องนี่ สิเฮ็ดไปหยังก็นี่นะ แนวนี้เฮ็ดไปหยังก็ เอาไว้ไปเสียบบ่ คือตำแหน่งของตาแอดพี่น้องเอ้ย เห็นเห็นเขาเจ้าเฮ็ดมันมันบ่มีหนามแทงพี่น้องก็เลยได้ใช้ใช้ไม้อันนี้เราก็ตีใส่เอามาเบิ่งดู ใส่เอามาให้พี่น้องเบิ่งแหน่เป็นจั่งใด แนวเสียบแนวหยังโอ้นี่บ่ นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิใช้กาบกล้วยเด้พี่น้องเอ้ยมาแอ้มมานั่นไว้ ข้างข้าง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาช่วยกันพี่น้องเอ้ย เสียบผึ้ง นำ
อะไรไม่เว้ย
แล้วพี่น้อง วิธีเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังใช้ไม้ขัดไม้หยังอยู่เด้พี่น้องนี่ มีแต่แบบโบราณเลยพี่น้องนี่ รักษาวัฒนธรรมประเพณีไว้พี่น้อง ยังคง รักษาไว้ยังบ่สูญหายพี่น้องเอ้ยอยู่ในชุมชนนี่ นี่แหละพี่น้องเพิ่นก็ใช้ไม้เสียบใส่ละพี่น้อง โอ้
คุณน่ะเจ้าก็รอของเราอันนี้นี่
เศร้าวะลิมันสิหักไปทุกที่ป่ะ
ใส่ท้องใส่แม่งมาก้อย
แล้วมันสิบ่มีบ่อนเสียบเอาไม้ฮะบาด
เขาบอกว่าใส่มองว่าจะไปใส่จมูกหนูเด็กว่ะ อีเพ่งมันร้องมือนั่นว่าชายแค่
เป็นประเพณีของ
ตายนี่จะรู้ที่หนูเจ้า มันบอกเจ้าขึ้นมาไปใส่มอง
นี่คือประเพณีของหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยยังรักษาวัฒนธรรม ประเพณีไว้อยู่พี่น้องเอ้ย สืบสานไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่งได้แยงพี่น้อง
ไปแม่แต่ ไปไล่บาซิลไป
มันไล่เตื้อมันหนาวป่านนี่ไปที่โรงงานมันนี่
บ่ได้ลงดอก
เอาละสิพี่น้องเอ้ยใกล้สิประกอบแล้วละเพิ่นก็ยังสิเอาผึ้งเอาหยังมาห้อยมาสมุดบัน ดินสอกดินตอกดินสอมาห้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ไม้อันนั้นเลย
ต้องมีใส่ตะเข็บพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วล่ะแล้วก็ยังว่าสิเอา แนวมาห้อยเอาผึ้งเอาหยังมาห้อยใส่พี่น้อง คือวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮาแบบอีสานอีสานเฮาพี่น้องเอ้ย ยังรักษาวัฒนธรรมไว้อยู่ เอาไว้ให้ลูกหลานเบิ่งไปพี่น้อง
มาตายดีดีเว้าไปในนี้
อันอันนี้แม่นก็อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเขี้ยวหมาตายว่าซั่นพี่น้อง <laughs> ยัง
แต่ว่าเพิ่นว่า เพิ่นพาเอิ้นเที่ยวมาตาย
เขี้ยวหมาตายแบบโบราณพี่น้อง มันเป็นคำศัพท์ของโบราณพี่น้องมันเป็น คำเว้าของผู้เฒ่า
กรุงเทพงานศพเขาเจ้าเอาแต่นี้ได้เหรอ
ใน ผู้เฒ่าเว้าพี่น้อง
งานศพเขาเจ้าเอาแต่กล้วย
คำเว้าคำเอิ้นของเพิ่นก็สิเป็นปริศนาธรรมแต่ละคำพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นรักษาไว้ มันก็สิเป็นคำว่าเขี้ยวหมาตายนี่ก็สิเป็นปริศนาธรรมอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหนุ่มๆคุ้มก็ยังบ่ทันได้ไปค้นมาให้เดี๋ยวสิไปค้นมา ว่าคำว่าเขี้ยวหมาตาย ในปริศนาธรรมมันหมายความว่าหยังเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ
มาแต่เช้าผมเลยพอลุกเลย
ผู้เฒ่าผู้แก่ ทางนี้เพิ่นก็สิเริ่ม ติดผึ้งติดเทียนแล้วพี่น้องนี่ ทางผู้ชายทางผู้เฒ่าผู้ชายทางนั้นเพิ่นก็เฮ็ดเป็นต้นเฮ็ดเป็นหอมาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วผู้เฒ่าทางนี้เพิ่นก็สิมาติดผึ้งติดเทียนใส่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย วัฒนธรรมแบบโบราณเราพี่น้องนี่ล่ะ ติดผึ้งติดเทียน เบิ่งไปนำกันพี่น้อง วิถีชีวิตแบบอีสานบ้านเราพี่น้องเอ้ย ยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีแบบโบราณโบราณไว้ให้ลูกหลานเบิ่งชั่ว อนาคตไปพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ต่อไปอาจสิบ่หลงเหลือก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ก็ยังยังเหลือหลงเหลืออยู่พี่น้องเอ้ยอนาคตข้างหน้าก็ยังเว้าบ่ได้ว่าสิยังหรือบ่ยัง ลูกหลานสิสืบทอด ประเพณี แบบวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้บ่พี่น้องค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอันข้างหน้าพี่น้องเอ้ย นี่คือวิธีการวิธีเก็บดูกพี่น้องเอ้ยขั้นตอนละ เพิ่นกำลังเก็บดูกพี่น้อง
ไม่ยัง
นี่ ลูกหลานญาติพี่น้องพากันมาเก็บดูกเก็บนั่นให้เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้แหละสะโพกเทียมเลยนี่
พี่น้อง โอ้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เล็กเลย เออ
ก็กำเก็บดูกเก็บนั่นพี่น้องเอ้ย
นี่แหละตอน ยางยางลอกกระดูกเลย
พี่น้องพี่หยังก็มาซอยกันมาเก็บซอยกันมาเฮ็ดซอยกันพี่น้อง
อันนี้
นี่ล่ะ
โอ้เดี๋ยวเกือบรู้ นักมานั่นเหรอ
ว้าย
ก็ของคนมันเจ็บมันปวด
ว่าเกือบรู้แล้ว
บ่ได้เจ็บตัวนี้ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาเลยนี่
เออพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวใดเราอ่ะนี่ ก็เปลี่ยนตัวนี้เลย น่องเรื่อง
สะโพกเทียมนี่เขาเอิ้นสะโพกนี่เออ
สะโพกนี่แหละสะโพกเลย
ตัวนั้นเอาออกแล้วตัวมันแตก
อันนี้แล้ว
อ่ะ
มันเป็นลักษณะนี่สะโพกเทียมเหรอนี่แหละ
อันนั้นมีแต่อันนั้นโตได้มันเขียนอยู่
เป็นลักษณะนี้เนาะ
หุ่นปั้นหยังคืน สภาวะกลับคืนสู่ภพภูมิที่ดีพี่น้องเอ้ย
ยกปิดหุลูกใส่หุ่นนะ
เราก็ได้เอาต้นผึ้งต้นเทียนเข้ามาเฮ็ด นี่ก็คือประเพณีอีสานบ้านเราพี่น้องเอ้ย ยังรักษาไว้ พี่น้อง
ใส่รถเสียบรถ
เทียบนี่ออก
พี่น้องเอ้ย
ต้องทวีนี่ออกจากหกหน่วย ทีนี้ค่อย ฟังเมืองฟังฟังธรรมจะได้บันเข้าบ้านเข้าเมืองเลย ลูกเจ้า น้องต้องสาย
อินา สกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สก กาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวา คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา
โสขายเวทนายาสัมปยุตตาธรรมา
อาทุขายาเว
เวทนายาสัมปยุตตาธรรมา
อาทุก
ขมาสุขายเวทนายาสัมปยุตตาธรรมา วิปากาธรรมาวิปากาธรรมธรรมาเนววิปากานาวิปากาธรรมธรรมา โอปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปา
เตานังอุปกัปปติ อิชิตังมทิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจฉโตสัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนะระโสยธามณิโชติระโสยธา
ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ
พี่น้องเอ้ย เก็บดูเก็บหยังใส่หม้อใส่ไหแล้วแล้วเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็เจ้าก็มีหลักเสมีหลัก ไม้ไว้พี่น้องเอ้ย
นู่นเดี๋ยวกวดมาเลย
ก็ได้ไม้ไว้
อย่าฟังเด้อนะเด้ออย่าฟังเอาไว้นอก
โอ้
เอาไว้เดี๋ยวมันมีแนวมากินได้บุญ
แต่ต้นไม้ต้นตอก
มามาย่อยมา
ใส่ เต้าให้ยาย
ลงมาใส่นู่นดิ
คือที่มาย่านเดี๋ยวนี้
ทำไมที่ตัวน่ะ
โหล
ไปเอาไปไหน
ไปไปเลย
ฝังเอาน้ำข้างล่างเขาเลี้ยวแล้ว โยนต้นเข้ามา ไม้มันเทียบใส่
เอาไปว่ากระดาษนั่น
ตั้งจุจุไว้เพื่อนน่ะน้ำอิหยังก็เพื่อนเลื่อนน้ำอิหยัง น้ำสร้างแก้ว
อ่ะเก็บคันแล้วนี้มาเอามานี่
โอ้ลืมเอาไป
โอ้ยปลาไปแล้วเนี่ย
เอาเกี้ยวใส่
กระดูกเก่าธาตุพี่น้องเอ้ย หลังจากมาจากป่าจากดอนแล้วก็เชี่ยมเอากระดูกเขาธาตุ เขานั่นไว้พี่น้อง มันเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆแบบอีสานบ้านเราพี่น้องเอ้ย ยังรักษาประเพณีวัฒนธรรมอีสาน ไว้ให้ลูกหลาน ได้เห็นได้สืบทอดต่อไปพี่น้อง
สกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
ภะคะวะโต
มาได้ทุนละว่าก็ยัง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ร้อยไป เดี๋ยวไปบวชเดี๋ยวต้องพูดจะเอาเลย
อนิจจวัตสังขารา
อืม
อุปาทวายธรรมิโน
ไว้สำนันละพูดเอาไปก็ได้
อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสโมสุโข
บ้านนี้ก็พระเจ้าอยู่ อยู่ป่าครับนึง
อนิจจวัต
แล้วเงินนี่
สังขารา
นี่แหละพวกก็จะบวชบวชที่ก็เจ้า
อุปาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเต
เพลงเก่าแล้วเนาะ
สังอุปัสโมสุโข
ผมเพลงเลยไหมเนาะ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสโมสุโข
อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
โยวิวัชชันตุสัพพะโรโค
วินา
สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี
ที
ขายุโกภวะอภิวาทนาสี
ลิ
สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุ
เนาะก็เดี๋ยวกระดูกเข้าธาตุเข้าหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้องอาจารย์ก็ได้ให้ พิธีกรรมอิหยังล่ะ เฮ็ดพิธีกรรมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยหนุ่มดงกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจลุงวันตาแอด น้องแป้งทีมงานแพรพอสีพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ